น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวคือเก่าค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับเมนูมื้อนี้ฮิตอันดับหนึ่งของช่องแม่น้องวุ้นเลยเนาะค่ะเนาะน้ำพริกกะปิค่ะทำบ่อยมากเลยนะคะ เพราะว่าที่ร้านก็ชอบทานสร้างก็มากินพี่น้องจ๋า เอฟ ซี ก็มักให้เฮ็ดเมนูนี้ขอกันเข้ามาหลายเลยค่ะสำหรับเมนูน้ำพริกกะปิเนาะค่ะเนาะวัตถุดิบกสิขาดบ่ได้ก็คือกะปิค่ะพี่น้องจ๋ากะปิกากุ้งไทยแล้วก็น้ำอุ่นค่ะ ตามด้วยพริกจินดากระเทียมพริกขี้หนูสวนมะนาวหนึ่งลูกนะคะ อันนี้ก็สิเป็นมะเขือพวงหรือว่ามะแข้งเนาะค่ะเนาะแล้วก็สิมีพริกขี้หนูสวนเด็ดขวนไว้แต่งหน้าค่ะ เครื่องปรุงก็สิมีผงชูรสรสดี น้ำตาล น้ำปลาแล้วก็เกลือเนาะค่ะเนาะไปค่ะไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้า มาค่ะพี่น้องจ้าปั่นเอาเหมือนเดิมค่ะพี่น้องจ้าใส่พริกกระเทียมพริกขี้หนูสวนลงไปค่ะ แล้วเราก็ทำการปรุงเหมือนเดิมนะคะคือเฮ็ดดูแท้เมนูนี่ เอฟ ซี ขอมาหลายแล้วกะที่บ้านก็ชอบทานนะคะ ใส่มะนาวลงไปค่ะมะนาวประมาณหนึ่งลูกนะคะเนาะใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่มะนาวเรียบร้อยทำการปรุงเลยค่ะ น้ำตาลทรายประมาณสามช้อนเหมือนเดิมค่ะ สูตรเก่าสูตรเดิมค่ะพี่น้อง ตามด้วยผงชูรสครึ่งช้อนค่ะ รสดีนิดหน่อยนะคะ สูตรแม่น้องวุ้นด้วยจ้ะ ตามด้วยเกลือค่ะ เกลือประมาณนิดหน่อยคือกันจ้ะ เกลือค่ะ ขาดบ่ได้น้ำปลาค่ะ เฮ็ดดูเพราะว่าอยู่ร้านมักกินค่ะเทิงเป็นเมนูที่แม่น้องวุ้นชอบทำนะคะ กินกับผักเยอะๆค่ะ น้ำปลานะคะ สุดท้ายกะปิค่ะ นี่ ยี่ห้อนี้ด้วยค่ะ อร่อย กุ้งไทยค่ะ ใส่กะปิลงไปเลยจ้า นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ หนึ่งช้อน คือบ่ลงพี่น้องขออนุญาตใส่มือได้สองช้อน ประมาณสามละค่ะนี่ ใส่กะปิลงไปแบบนี้แม่น้องวุ้นก็จะใส่น้ำอุ่นนะคะ ที่เราไปเตรียมไว้นะคะเนาะ นี่ค่ะ แค่นี้ค่ะเสร็จเรียบร้อยแบบนี้เฮาก็สิปิดฝาแล้วก็เอาไปปั่นเลยค่ะ พี่น้องจ๋าปั่นเอาคือเก่านี่ ไปค่ะไปนี่เอาไปปั่นด้วยกันเลยค่ะ เตรียมเครื่องมาค่ะพี่น้อง เตรียมเครื่องมาปั่นเลยนะคะ มากละเอียดหน่อยละเอียดหลายแล้วแต่ไอ้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ นี่แม่นุ่นก็สิประมาณนี้ค่ะบัดนี้ไปค่ะ ไปเทใส่ถ้วยซิมเบิงรสชาติกันเลยจ้า นี่ค่ะพี่น้องจ๋าแม่น้องวุ้นก็เตรียมผักมาเรียบร้อยนะคะ วันนี้มีผักต้มด้วยนะคะ เป็นบรอกโคลีนะคะบรอกโคลีแล้วก็แครอทค่ะพี่น้องจ๋านี่เป็นส่วนกาดของบรอกโคลีเนาะค่ะเนาะนี่ก็ดอกมันมะไอ้บักแตงกัวค่ะมะเขือเปราะมะเขือพวงค่ะเฮากับสิเทน้ำพริกกะปิของเฮาใส่ถ้วยเนาะค่ะเนาะนี่ นี่พี่น้องจ๋าเทลงแบบนี้ขั้นตอนสุดท้ายแม่น้องวุ้นก็จะใส่มะเขือทวงมะเขือพวงค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็พริกไอ้ขี้หนูสวนลงไป แต่งหน้าให้สวยงามค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยคนจักหน่อยค่ะ พี่น้องจ๋า เงามือแม่น้องวุ้นด้วยค่ะ นี่เต็มถ้วยคือเก่าค่ะเฮ็ดย่ำใดก็ได้ เสร็จเรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะสำหรับน้ำพริกกะปิของแม่น้องวุ้นนะคะ พร้อมเสิร์ฟลุงป้านะอาแล้วค่ะ อย่าลืมนะค่ะเด้อขันมาขันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นกับแวะเวียนเขามาให้กำลังใจกันได้ค่ะ เขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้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 งที่สำคัญลืมบ่ได้เลยค่ะพี่น้องจ๋ากดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะพบพ้อกันใหม่ในนาคลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ